สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิตพลสินนะครับ เป็นแพทย์ประจำศูนย์ตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3แห่งนี้นะครับ เนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับที่กำลังแพร่ระบาดกันในปัจจุบันนะครับ ทางโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3เนี่ยก็ได้รับให้ฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนนะครับ ที่มีอายุมากกว่า 60 ปี แล้วก็ที่มีโรคประจำตัว 7 โรคร่วมด้วยกันนะครับ ท่านไหนที่ลงทะเบียนมาแล้วนะครับ ผ่านหมอพร้อมนะครับ ก็สามารถที่จะมารับบริการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3ได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็ไปชมการบริการของเราว่าเราเนี่ยเตรียมจุดรับบริการไว้อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยดีกว่า สำหรับท่านไหนนะครับ ที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมมาแล้วนะครับ เลือกโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3มาแล้วนะครับ ให้ท่านมาตามวันและเวลาที่ลงทะเบียนไว้นะครับ มาสามารถยื่นรับสิทธิ์ฉีดวัคซีนได้นะครับ ที่ศูนย์อาหารชั้น 1 ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3 อินเตอร์นะครับ ขั้นแรกนะครับ หลังจากที่ท่านมาถึงแล้วนะครับ เราก็จะมีพนักงานคอยตรวจวัดอุณหภูมิของทุกๆคนนะครับ ว่าอุณหภูมิปกติไม่มีไข้นะครับ สามารถเข้ารับวัคซีนโควิด -19 ได้ หลังจากที่ตรวจวัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ที่มาใช้สิทธิ์ทุกท่านนะครับ ต้องกรอกใบยินยอมนะครับ หลังจากที่กรอกใบยินยอมเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปรับบัตรคิวได้เลยนะครับที่ด้านหน้า หลังจากที่ท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้รับบัตรคิวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้มานั่งรอที่จุดที่ 4 นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะรอเพื่อที่จะขึ้นไปฉีดวัคซีนพร้อม ๆ กันนะครับ ไปทีละ 11 ท่านครับผม
ขออนุญาตเรียกลำดับคิวนะคะ หมายเลขบัตรคิวสีเขียวนะคะ หมายเลข 23ถึง33 นะคะ 23ถึง33 นะคะเดี๋ยวรบกวนทุกท่านลุกขึ้นยืนได้เลยนะคะ แล้วก็ตามเจ้าหน้าที่ไปได้เลยนะคะ เชิญตามเจ้าหน้าที่ไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็หลังจากที่เราลงทะเบียนจากชั้นล่างนะครับ พอเราขึ้นมาชั้น 7 เนี่ย ก็เดี๋ยวมาด้านนี้เลยนะครับ มาที่จุดที่2นะครับ มาเพื่อวัดชีพจรสัญญาณชีพนะครับ วัดเรื่องของความดันต่างๆนะครับ โอเค หลังจากที่วัดความดันอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเป็นจุดที่3นะครับ เป็นจุดทะเบียนเพื่อที่จะรอรับวัคซีนโควิด -19 นะครับ ก็จะไปตามสถานีต่างๆเนาะ ก็มีทั้งจุดลงทะเบียนนะครับ จุดคัดกรองซักประวัติเนาะ แล้วก็เป็นจุดรับวัคซีนนะครับ โอเค หลังจากที่เรารับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้คนไข้ทุกคนนะมานั่งรอฉีดวัคซีนบริเวณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวทางพยาบาลเนี่ยเขาก็จะเรียกคนไข้รายบุคคลนะครับ ค่อยๆฉีดวัคซีนทีละคน นะครับ หลังจากที่ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มีนั่งพักสังเกตอาการต่ออีก 30 นาทีนะครับ หลังจาก 30 นาทีหากไม่มีอาการอะไรผิดปกติ ก็สามารถที่จะรับบัตรนัด แล้วก็กลับบ้านได้นะครับผม